สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีสมัคร LINE นะครับ ผ่าน คอมพิวเตอร์ PC ของเราแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะยังไม่มีวิธีสมัครผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่ก็คือจะสมัครผ่านตัวโปรแกรม LINE เอ่อ เลย LINE ในโทรศัพท์นะครับสำหรับใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนวันนี้นะครับ เรามีวิธีใช้ง่ายๆเลยนะฮะสมัครง่ายๆผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องมีก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ รหัส Gmail นะครับ ใครยังไม่มีเดี๋ยวคลิกข้างล่างเลยนะครับ มีคลิปวิธีสมัคร Gmail หรือถ้าใครมีแล้วนะครับ ก็ทำต่อไปเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีอย่างต่อมาเลยก็คือโปรแกรม BlueStacks นะครับ ซึ่งโปรแกรม BlueStacks เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมจำลอง Android บนเจ้า PC นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะสามารถเล่นแอปพลิเคชันเหมือนสมาร์ทโฟนเลยนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไว้เล่นนะครับ หรือบางคนที่เขาคิดว่าแอปบางตัวเล่นใน โทรศัพท์เนี่ยมันไม่สนุกนะฮะ ต้องการเล่นใน PC วันนี้เรามีโปรแกรม BlueStacks แนะนำกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ BlueStacks ตัวนี้แหละครับในการสมัคร LINE ผ่าน PC นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยจะสอนตั้งแต่วิธีโหลดเลยนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ก่อน เอ่อ เข้าไปที่ Google นะครับ อ่ะ ช่วงนี้ช่วงฟุตบอลโลกเนาะ BlueStacks อันที่สองนะครับ เขียนอย่างนี้ เราเลือกอันที่สองนะครับ หรือเลือกอันไหนก็ได้ บางทีถ้ามันไม่มีโฆษณานะครับ มันอาจจะอยู่อันแรก ดับเบิลยู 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 ดอท บลูสแต็ก ดอท คอม โหลดมาจากเว็บมันโดยตรงเลยแล้วกันนะครับ นี่ถ้าใช้ Mac นะฮะ ก็ฝั่งขวา ผมใช้ Windows ก็ฝั่งซ้ายนะครับ คลิกตรงนี้ดาวน์โหลดครับ สีเขียวๆเนี่ย รอสักพัก ไม่ต้องกดไลน์แล้วครับ มันจะขึ้นที่ดาวน์โหลดให้เราเองอัตโนมัติครับ นี่ เราก็กดเริ่มต้นดาวน์โหลดครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดเลยนะครับ ติดตั้งโปรแกรมตามปกตินะครับ ใครที่โหลดไปไว้ไดรฟ์ไหนก็ตามเข้าไปดับเบิลคลิกตัวติดตั้งโปรแกรมตัวนั้นเลยนะครับ ถ้าใครใช้ ไอ ดี เอ็ม ก็กดเปิดแบบเมื่อกี้ได้เลยนะฮะ ก็รอสักพักหนึ่งครับ เพราะว่าการลงโปรแกรมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง สิบ นาทีหรอกมั้งฮะ กด continue นะครับ พอขึ้นหน้าอย่างนี้มาแล้ว แล้วเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะลงไว้ไดร์ไหนนะครับ ให้กด next ไปเลยครับ not enough space อ๋อ สเปคไม่ถึง ถ้าสเปคไม่ถึงอย่างผมเนี่ย เปลี่ยนไดร์นะฮะ แล้วก็กด install ลงเลยครับ พอดีไดร์ C มันเต็มนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนไปใช้ไดร์อื่น ยังไงถ้าของท่านคนไหนนะครับ ที่ไดร์ C ไม่เต็มแล้วมันขึ้นให้เมื่อกี้เลย แล้วก็กด next ต่อไปได้เลยนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็โปรแกรมก็ลงไว้ในไดร์ C กันเนาะ ก็รอเขาโหลดลงสักพักหนึ่ง แล้วถ้าสมมุติว่ามันเด้งมาหน้าอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็รอเขาโหลดก่อนสักพักนะครับ กดตัวนี้ได้ครับ ให้มันเป็นหน้าจอเล็กๆ กลับมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาโปรแกรมออกมาอย่างนี้นะครับ ครั้งแรกที่เราใช้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ให้เรากด let's go กด continue กดอะไรไปตามสบายเลยนะฮะ ก็คือกดต่อไป ถ้าสมมุติว่าไม่มีก็อยู่ประมาณนี้ เพราะบางทีมันจะเด้งนะฮะ การใช้ครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเด้ง แล้วผมใช้ครั้งแรกผ่านมาแล้ว ก็เลยขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ก่อนอื่นเรามาตั้งค่าก่อนนะครับ กดที่ตัวเลขครับ เวลาเนี่ยกดสองครั้งครับ กดที่เดิมสองครั้ง หนึ่ง สอง ครับ แล้วกดมาที่ setting ครับ เลือกมาที่เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนนะฮะ change language ก่อนนะฮะ เลื่อนลงมาเป็นภาษาไทยจะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็มาที่ Manager Account ฮะ กดเพิ่มบัญชีฝั่งนี้ครับ ก็ใช้บัญชี Google ที่มีอยู่ที่เราเพิ่งสมัครไปนะฮะ เมื่อกี้ หรือใครที่มีอยู่แล้วก็ใช้บัญชีย้ำนะฮะว่าต้องเป็นบัญชี Gmail ฮะ บัญชี Google แล้วส่วนใครที่เป็นรหัสผ่านหรืออะไรที่เป็นตัวเลขนะครับ พวกเมลพวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใช้บน พี ซี นะครับ ฝั่งตัวเลขฝั่งขวาเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะฮะ ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฝั่งขวาน่ะ ที่มันแยกออกมาต่างหากอ่ะ มันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวเลขฝั่งบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฝั่งบน ต้องเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ให้ภาษาอังกฤษก่อน แล้วเรากดลงชื่อเข้าใช้ครับ รอมันลงชื่อเข้าใช้แป๊บนึงครับ ตรงนี้มันใช้ตั้งค่าเกี่ยวกับจ่ายเงิน เรากดข้ามไปก่อนนะครับ กดถัดไปครับ กดกลับตรงนี้ครับ กดกลับฮะ หรือใครจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่กดกลับ กดมาที่ Search Application พิมพ์เข้าไปว่า LINE ครับ กดตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเด้งขึ้นมาตรง Play Store ให้เรากดติดตั้งนะครับ กดยอมรับ อืมเอาใหม่ ไม่รู้ผิดพลาดอะไรนะ อ่า ดาวน์โหลดได้ละ ก็โหลด LINE มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็รอมันติดตั้ง โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็จะเด้งขึ้นเตือนตรงนี้ด้วย เรากดเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าก่อนที่จะมาโหลดตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันเด้งให้เราใส่รหัสผ่านของ Google ของ Gmail อย่างเงี้ย ก็ให้เราใส่รหัสผ่านแล้วเราก็กดตกลงกดอะไรไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเอ่อ Play Store ให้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 เราเลือกค้นหาเลือกอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะฮะ พอแล้วเราก็กดทำต่อไปครับ เราเลือกประเทศครับ ประเทศไทยตรงนี้ครับ อยู่ด้านบน ใส่เบอร์โทรศัพท์ ลงไปใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปตามปกติเหมือนสมัคร LINE เลยนะครับ นี่ตอนนี้ถึงขั้นตอนการสมัคร LINE แล้วนะครับ กดต่อไปครับ เห็นด้วย ก็อ่านให้เขาหน่อยก็ได้ <laughs> แล้วกดตกลงครับ แล้วสักพักนะครับ รหัสยืนยันของ LINE ก็จะถูกส่งมาที่โทรศัพท์ของเรา ก็ใส่รหัสที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ รหัสที่เขาส่งเข้ามาหาคุณนะ ไม่ใช่รหัสเดียวกันกับผม แล้วกดต่อไปครับ โอเค ก็จะขึ้นอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ อันนี้เราตั้งค่าทีหลังได้ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะฮะ ก็กดตกลง ก็ใส่ชื่อของเรานะครับ ชื่ออะไรก็ได้ตามที่เราตั้ง แล้วก็กดลงทะเบียน อ่า มันก็จะโอเค กำลังโหลดข้อมูลอยู่นะครับ ซึ่ง ตัวเมื่อกี้ที่เราที่ผมบอกให้ตั้งค่าแล้วให้ข้ามไปก่อนอ่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่มีเราเมมชื่อเราไว้ในโทรศัพท์แล้วเขาเล่น LINE เนี่ย เขาจะ เพิ่มเพื่อนกับเราโดยอัตโนมัติ เขาจะ ชื่อเราเนี่ยจะไปเด้งขึ้นของเขาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนเรามาดูวิธีนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ คือการลงทะเบียนอีเมล เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มัน กลัวไม่เห็นนะครับ อืม ขอกลับมาที่ LINE นะครับ นี่ กลัวมันกลัวเห็นไม่ชัดนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น LINE นะครับ ที่อยู่อีเมลในการลงทะเบียนของเรานะครับ ถ้าใครอยากให้มันเป็นหน้าจอแบบนี้ก็เข้าไปตั้งค่าแบบเมื่อกี้ได้นะฮะ ก็คือกดไปที่ตรงนี้นะครับ กดการตั้งค่าครับ แล้วก็เลือก Change App Size แล้วก็ตอนแรกมันจะติ๊กตรงนี้ใช่ไหม เราก็ติ๊กมาที่ตรงแท็บเล็ต แล้วก็กด Done แล้วก็กดตรงนี้กลับเข้ามา อีเมลก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับ อีเมลเนี่ยจะใช้สำหรับล็อกอินกับอีกแอปพลิเคชัน line pc นะครับ ซึ่งเวลาเราคุย LINE เนี่ยเราผมจะไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันทำให้เครื่องเราหน่วง กิน ซี พี ยู เยอะ กินความจำเยอะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นรหัสผ่านเราก็ใส่เข้าไปครับ รหัสผ่านในการใช้งาน ล็อกอินของเรานะฮะ คือเมลตัวนี้เราจะใช้เมลตัวนี้ในการล็อกอินนะครับ ต่อไปนี้รหัสผ่านก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ เราก็เลือกลงทะเบียน LINE เดี๋ยวนี้ ก็รอสักครู่ โอเค เขาก็จะบอกว่า เราเนี่ยกำลังจะส่งรหัสยืนยันไปยังอีเมลนี้ ให้เรากดไปดูไปเช็คกล่องขาเข้าของเมลเรานะครับ ถ้าใช้ Gmail เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ ตรงนี้นะครับ Gmail กดเข้าไป Google แล้วก็กด Gmail ฝั่งขวาเลย ถ้าเราล็อกอินอยู่แล้วก็จะให้เข้ามาเอง แต่ถ้าเรายังไม่ล็อกอิน มันก็จะให้เราล็อกอินอีก คือตรงนี้สังเกตนะครับว่าตรงนี้ จะไม่มี LINE ตรงกล่องจดหมายจะไม่มีข้อความจาก LINE ให้เราคลิกเพิ่มเติมฮะ ส่วนใครใช้ Hotmail หรือใช้อะไรก็ช่างนะฮะ ให้คลิกเพิ่มเติมดูที่จดหมายขยะด้วยนะครับ เผื่อบางทีอยู่ในกล่อง เอ่อจดหมายขยะนะฮะ หรือถ้าใคร ใช้ Gmail เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่กล่องขยะจดหมายขยะตลอดเลย ก็กดเข้ามาที่เพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็กดที่จดหมายขยะ แล้วก็กดเข้าไปที่ LINE นะฮะ Message ตรงนี้ นี่ ศูนย์เจ็ดห้าหก เราก็ใส่ลงไป ศูนย์เจ็ดห้าหก กดลงทะเบียนครับ โอเคก็จะบอกว่าอีเมลข้างต้นนะครับ ได้รับการลงทะเบียนแล้วก็กดตกลง โอเค เท่านี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยกับการตั้งค่านะฮะ หรือเราจะ ขออีกอย่างหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าในแอปตัวนั้นรู้สึกว่าจะตั้งค่า ไอ ดี ไม่ได้นะฮะ เรากดมาที่ตอนแรก เดี๋ยวนะ ขอโทษครับ อ่า อยู่หน้า LINE เนาะ ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้ เรากดมาที่อื่นๆครับ แล้วกดมาที่ตั้งค่า กดมาที่โปรไฟล์ส่วนตัว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่เปลี่ยนรูปเนาะ ชื่อก็อยู่ตรงนี้ก่อน ไอ ดี ผู้ใช้ เราตั้ง ไอ ดี ก่อนนะฮะ ตั้ง ไอ ดี ก่อน เอาเป็น อ่ะ ยังไงก็ได้ ไอ ดี นะครับ โอเค เขาก็จะบอกตรวจสอบ มันก็จะให้ตรวจสอบครั้งหนึ่ง แล้วก็จะบอกว่า ไอ ดี นี้สามารถใช้ได้ เราก็กดจัดเก็บ โอเค ก็คือ ไอ ดี เราก็ใช้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปจบ จบทุกอย่างกับโปรแกรมนี้ กดออกได้เลยนะครับ ออกตรงนี้ก็ได้ ออกตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าออก ออกตรงนี้ก็คือมันจะยุบลงมาอยู่ตรงนี้ เรากดออกตรงนี้เลย อ่ะ ก็ ก็ไม่ออกเหมือนกัน กดตรงนี้ไฟออกเลย อ่ะ ต่อไป ขั้นตอนการใช้ LINE จริงๆ กดเข้าไป Google นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า line pc โอเค ขึ้นมาอันแรกเรากดเข้าไปเลยครับ ดาวน์โหลดฟรี LINE โปรแกรมแชท line PC ภาษาไทย ก็จะขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นตัว Official จาก LINE จริงๆเลยนะครับ ไม่เป็นไม่เป็นไวรัส ไม่เป็นสปายแวร์ ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เลื่อนลงมาครับ นี่สำหรับใครดาวน์โหลดเวอร์ชัน PC นะครับ ใครใช้ Windows แปด ก็ตรงนี้ Mac โอ เอส X ก็ตรงนี้ ส่วนเราใช้ Windows กาก <laughs> เอ็กซ์ พี ที่โดน retire ไปแล้วเราก็ใช้ตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลด for Windows กดก็รอสักพักหนึ่งนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็ให้กดตรงนี้ โอเค ขึ้นแล้วเราก็กดเปิดครับ ติดตั้งตามปกติ เลือกภาษาครับ ใครอยากได้ภาษาอะไรก็ตามสบาย ผมว่าภาษาไทยแล้วกันง่ายดี กดต่อไปครับ กดตกลง แล้วก็กดติดตั้งเลือกไดร์ได้เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้รู้สึกว่าจะติดตั้งในไดร์ C ได้ เพราะความจำไม่เต็ม ก็โอเคนะ รอสักพักหนึ่ง ในการลงโปรแกรมนะครับ ก็ไม่นานนะครับ โปรแกรม LINE คือ LINE ตัวนี้เราสามารถล็อกอินได้ตลอดเวลาเลย มันจะติดกับเครื่องเราตลอดเวลาเลยนะครับ โอเค เราคลิกปุ่มปิดครับ มันก็จะเด้งเปิด LINE ขึ้นมา โดยอัตโนมัติ เมื่อกี้นะครับ จำได้ไหมตอนที่ผมให้ใส่อีเมลในการลงทะเบียนแล้วให้กดเข้ามาดูที่อีเมลตรงจดหมายขยะ นั่นแหละครับ อีเมลตรงนั้นจะใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบ LINE ตรงนี้ ก็โอเคเนาะ ก็ใส่เมลลงไปเลย เอ้ย หลง ลืม นึกว่า Gmail ตลอดเลย ใส่ password แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ถ้าใครอยากเข้าสู่ระบบอัตโนมัติ เปิดเครื่องมาเข้าสู่ระบบเลยก็ติ๊กตรงนี้ไว้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ก็จะเปิดเครื่องมาปุ๊บ Windows ก็จะล็อกอินเข้า LINE เลยนะฮะ กดตรงนี้เข้าสู่ระบบครับโอเค นี่นะครับเป็นหน้าจอ LINE ของเรานะครับ นี่ เป็นแอปพลิเคชัน LINE บน PC นะครับ ใช้ได้งานใช้งานเหมือน เอ่อ บนสมาร์ทโฟนได้จริงๆเลยนะครับ ตรงนี้ ก็กดดูนะครับ เลือกดู เรายังไม่มีเพื่อน เราก็เพิ่มเพื่อนอย่างนี้ ค้นหาด้วย ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ ไอ ดี เพื่อนเข้าไป เห็นแล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยนะฮะ อย่างนี้ก็จะขึ้นเป็นเพื่อนกัน คือทำลงไทม์ไลน์อะไรดูกันได้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าเขารับเราเป็นเพื่อนเราก็จะดูไทม์ไลน์เขาได้นั่นเอง โอเคครับ ไม่มีอะไรมากก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับการสมัคร LINE บน PC แล้วก็ใช้ LINE บน PC นั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ หรือมันจะยากตรงขั้นตอนที่เราเริ่มใช้โปรแกรม BlueStacks คือรู้สึกว่าการขั้นตอนนี้ จะยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางทีผมถ้าใช้ครั้งแรกเนี่ยมันจะเด้งกลับไปกลับมา ให้เราพยายามหน่อยนะฮะก็จะสามารถโหลดโปรแกรม LINE ของมันตรงนี้ได้ ก็จะสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ Facebook ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ หรือว่าใครต้องการที่จะให้สมัครให้นะฮะ ถ้าสมมุติว่าสะดวกนะฮะ แล้วว่า ผมจะสมัครให้นะครับ เพราะว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะสมัครให้ ก็ยังไงก็ติดต่อมาใน Facebook เดี๋ยวเอาลงไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ